มาด้านหน้าด้วยนะคะ
ครับผม
ตายละ
เชิญอีกสองหนุ่มหล่อน้อยกว่าขึ้นมาเลยเออไม่ใช่
<laughs> โอ้โห
หล่อเท่ากันหล่อเท่ากันขอโทษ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 
นึกว่าเขาเป็นแต่ผู้หญิงเนาะอะไรอย่างงี้
ครับ
นะคะ
โย
แล้วทำไมคุณการไม่ใส่ส้นสูงให้มันสูงบ้างล่ะคะ
นะครับ
โอ้พี่ โอ้พี่ผมได้แค่นี้แหละครับ
รอรอรอแหมพูดเล่น
ครับ
อ่ะไหนๆมาถึงวันนี้แล้วค่ะนะคะในงานนี้ช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราจะลงไปขายเสื้อกันให้พูดถึงเรื่องของคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเกี่ยวกับเต้านมให้กำลังใจนิดนึงค่ะ
เสื้อด้วย ก็สมัยนี้นะฮะ
อา James อา James อา James ไม่ต้องมองหน้าใครเลย James อ่ะ
อ่า
เอาละฮะ
James เริ่มเลยดีกว่า James บอกเลย บอกเข้าไป
อย่าง สำหรับเอ่อเรื่องมะเร็งเต้านมนะครับเป็นเรื่องที่ เรื่องเป็นเรื่องที่สมัยนี้เนี่ยผู้หญิงส่วนมากคือจริงๆผมดูรายการผมดูรายการที่เกี่ยวกับสุขภาพเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนมากคือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงส่วนมากจะเป็นโรคมะเร็งเต้านมคือเมื่อก่อนนี้นี่ผมได้ข่าวว่าพวกที่เป็นแบบทำงานในแบบการบินอย่างเงี้ยแอร์อย่างเงี้ยจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้มากนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้หญิงทุกคน
ค่ะ อ่า มีอะไรกับการบินแอร์อะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือถึงแม้ว่าแอร์โฮสเตสจะสวยก็จริงแต่ว่าผมก็ไม่ได้เจาะจงเขาขนาดนั้นนะฮะ
อ่า ค่ะ
คือสมัยนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากครับโรคมะเร็งเต้านมนี่คือว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถเป็นได้แล้วคือมันมีโอกาสเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับก็
อืม
ถ้าสมมติเกิดอย่างคนเรานะครับที่อยู่ตรงนี้ก็ถ้าสมมติเอ่อปีนึงเนี่ยเราควรตรวจเช็คไว้ก็ดีครับตรวจสุขภาพร่างกายไว้อะไรประมาณนี้ครับ
ถูกต้องนะคะอ่ะสุดหล่อคนต่อไ
ครับ
ครับ
ป
James ก็พูดไปหมดแล้วนะฮะ
พูดหมดเลย
มีทั้งโอ้โหแอร์โฮสเตสการบินโอ้โหคุณรู้เยอะมากเลยนะฮะ
โอ้ ทำไมคุณจำได้แต่แอร์โฮสเตสครับ ครับผม
อ๋อนะสิ
ก็ ก็อยากจะพูดง่ายๆก็คือเอ่อก็สมัยเนี่ยนะครับผมก็ผู้หญิงก็เป็นมะเร็งเต้านมกันเยอะนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับผมช่วยๆกันบริจาคนะฮะวันนี้เลยมีเสื้อขายนะฮะเดี๋ยวเราก็จะตระเวนขายเสื้อนะครับผมก็อยากจะให้ช่วยๆกันอุดหนุนนะครับผมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เอ๊ะ
นะครับ
เอาเขาพูดไปหมดแล้วสองคนอ่ะสรุปเลยแล้วกัน
นั่นแหละครับ สรุปแล้วก็ผมก็ขอเป็นคนเชิญชวนแล้วกันนะครับทั้งคนที่อยู่ตรงนี้และคนที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาทางด้านหลังและด้านหน้าเวทีนะครับคนที่กำลังจะเข้าไปด้วยครับแล้วก็พี่รปภข้างหน้ามาซื้อเสื้อได้นะครับ ตรงนี้มีเสื้อหลายไซส์หลายขนาดครับและเงินตรงนี้เราก็จะไปสมทบทุนเนาะช่วยบริจาคกับผู้ที่เป็นมะเร็งเต้านมอะไรประมาณนี้ครับก็ ฝากซื้อเสื้อกันหน่อยแล้วกันนะครับได้เสื้อด้วยได้ทำบุญด้วยครับกับโครงการนี้ขอบคุณมากครับ
อาคุณเสียงปรบมือนะคะให้กับสามหนุ่มหล่อของเรานะคะน้ำแข็งเบนจามินแล้วก็
ขอบคุณครับ
James นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญสามหนุ่มหล่อไป take a photo ด้านนู้นกันดีกว่านะ เดินช่วยขายเสื้อกันนะคะ ขอกล้องกลางก่อนผู้ชายที่หล่อที่สุดเลยใน Inspire ของเรานะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งสามศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ ของเรานะคะจะลงไปช่วยนะคะแล้วก็สามารถที่เข้ามาร่วมบริจาคได้เสื้อหนึ่งตัวสามร้อยห้าสิบบาทค่ะนะคะบุญกุศลอันใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนั่นเองนะคะ ขอวิดีโอค่ะ โอ้โห นอกจากร้องเพลงเพราะแล้ว <laughs> ยัง acting เลิศด้วยนะคะ <laughs> อ่า มีไหมคะ อ่ะขอแขก วี ไอ พี ค่ะถ่ายรูปนะคะ
ชิดนิดนึงครับ ครับหนึ่งสองครับร่มครับ หนึ่งสอง
อ่ะถ่ายรูปได้เลยค่ะ แขก วี ไอ พี นะคะบูธสปอนเซอร์นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ กล้องสื่อรอก่อนนะคะกล้องสื่อรอก่อน ค่ะเขาสื่อถ่ายด้วยนะคะด้านนี้เลย
ครับหนึ่งสอง
อืม โอเค เรียบร้อยนะคะขอเชิญสามหนุ่มเลยค่ะเดี๋ยวเราไปตะเวนขายเสื้อกันดีกว่านะร่วมทำบุญกุศลกันนะคะ